ไปแล้ว
เกินเวลาไปหนึ่งนาทีนะ
ครับ
อ๋อเขาให้มาแจ้งยอดนะฮะเบื้องต้นนะฮะ ที่เราร่วมกันมาวันนี้นะครับปัจจัยร่วมทำบุญทั้งหมดนะฮะ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หนึ่งร้อยหกสิบหกจุดเจ็ดห้าสตางค์
ขอให้ท่านที่ ช่วยเนี่ย มีส่วนบุญให้หลวงปู่มีส่วนบุญให้หลวงตาทำตั้งแต่อดีตปัจจุบันไปอนาคตด้วยนะจ๊ะ เราก็เราก็จะแจกไปตามสาขาที่มีนะ เอาหายใจเข้าลึก น้อมไปที่หลวงพ่อ ท่านจะมาพร้อมกำลังจักรพรรดิ น้อมกำลังไตรสรณคม น้อมบารมีโพธิสัตว์ทุกองค์ตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคตพร้อมบริวารท่าน ฝากชีวิตไว้ฝากชีวิตเราไว้เนี่ยกับท่าน เผื่อเราปรารถนาเป็นใหญ่ในอนาคตนะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับบอกว่านะคะ มันเป็น ต้องอธิษฐานทุกทุกครั้งจะสวดนะฮะ จักรพรรดิหลวงปู่ ไตรสรณาคม โพธิสัตว์ แล้วก็อัญเชิญเทพพรหมทุกชั้นทุกภพทุกภูมิโลกวิญญาณที่เวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏเนี่ยพร้อมที่จะมาสวดมนต์กับเราได้เนี่ย เข้ามาสวดพร้อมกันทั่วโลก จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลในการเวียนว่ายตายเกิดในอนาคตมาเกิดคนเดียวไม่ได้นะฮะ เวลาจะสวดก็อธิษฐาน เวลาสวดจบก็อธิษฐาน มันเป็นหนึ่งในสิบนะของบารมี หนึ่งในยี่สิบนะอธิษฐานบารมีนะฮะ เอาสวด พุทธัง
ชีวิตังเม ภูเช มิ ธัมมังชีวิตังเม ภูเช มิ สังฆังชีวิตังเม ภูเช มิ พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ ครู อุปัชฌาย์อาจาริย คุณังวันทามิ มาตาปิตุคุณ